สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้
เห็นหน้าเรายัง
อุ๊ย
อะไรเหรอคะ
ลืมกดถ่ายอะ
หมดแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ
action
หนูชื่อหนูโบนะคะ วันนี้เป็น Valentine's Day ค่ะ ใช่ไหม วันนี้เราจะมาดูหนังแต่หนังสองทุ่มครึ่งเราก็เลยไปหากินข้าว
ใช่ค่ะ ไอ้วันนี้มามาดูหนังกับใครคะ
ดูหนังกับเพื่อนจ้า
เพนเพื่อนรักสวัสดีค่ะ อี มาดูหนังด้วยกัน
ถ้าสองทุ่มครึ่งอ่ะหนังประมาณห้าทุ่มอ่ะ ไม่มีรถนะ ถ้าก็กินข้าว ข้าวอะไร กินเริ่มละ กินเริ่มกินผักเหรอ
ไปกินข้าวกันนี่มาดูหนัง Valentine's Day Valentine's Day เรื่องไหนนะ อีจิกะ มาดูหนังนี้เรา อันนี้เราเลือกเรื่องไหนกันเหรอคะ
เอาไปฟูจิจ้า
ฮะ
ฟูจิ
เราเลือกหนังเรื่องไหนกันคะ
ไอ้โมบอกว่ามันมี ที่แห่งนี้คะมันมีสองทุ่มครึ่งแล้วมันดึกไอ้วาวมึงฟังเพื่อนหน่อย
ฮะ อ๋อ
สองทุ่มครึ่งมันน่าจะเลิกห้าทุ่มอ่ะแล้วก็มันห้างเขาปิดหมดเราต้องนั่งลิฟต์ไปแล้วเราไม่มีรถไง
อ๋อ อันเทนี้เราเปลี่ยนแผนใช่ไหมคะ เอา
เขาจะไปกินฟูจิกันแล้ว
อ๋อเราเปลี่ยนตอนนี้ตอนนี้เราไม่เราไม่เราไม่ดูหนังแล้วนะคะ Valentine's Day แต่ตอนนี้เราจะเราจะ เราจะ
มึงเอามึงเอามันไป
เราจะไปกิน เราจะไปกินฟูจิกันเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฟูจินะคะบ๊ายบายตอนนี้เรากำลังจะไปที่เอ่อฟูจิ
ฟูจิจ้า
ฟูจิอะไรร้านฟูจิ
ฟูจิกับฟูจิ
โอ้ยเราไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มาหน้าเราใหญ่มากเลยอ่ะ เราจะไปเจอกันที่ร้านฟูจินะคะบ๊ายบายค่ะ
เรียนแบบว่าทีนี้ไอ้ผู้หญิงคนนั้นก็เลย
แกแกดูกล้องเราสวยมากเลยอ่ะ
พูดอะไรเสียงแหละ
ไม่เห็น
ของเยอะอะไรมาอะไรของเยอะอย่างไรแล้วคือมันพูดไปพูดมาอะไร เขาก็เลย ทีนี้อีนักข่าวมันก็เลยจะมีอีผู้หญิงที่เป็นกระเทยนะไอ้นักข่าวมันก็เลยบอกว่า มันก็เลยบอกว่า เอ่อ
น้องมอยดาราค่ะ
อดีต
ตอนนี้เรากำลังก็สิบอยู่นะคะ
อดีตแฟนที่ติดโควิดก็เลยอ๋อเบลล่าติดโควิดไง
เอาเหรอแปลว่าติดโควิดเหรอ
ใช่ก็เลยอ๋อขึ้นมาเลยพี่เวีย
อดีตแฟนติดโควิดไม่แต่เขาไม่ได้ว่าพี่เรียนักอะไรนะเขาไม่ได้พูดคำว่าเฮียใครเลย
มันพูดคำว่าเฮีย
เราสองคนนะคะ กำลังก็สิบดาราอยู่นะคะ <laughs> วันนี้ Valentine's Day นะคะวันนี้คำว่า Valentine's Day จะมีอยู่ทุก
แต่พี่เวียก็เลยบอกว่าไอ้ที่มันสัมภาษณ์มันบอกว่าไม่ต้องมาแอบถ่ายอะไรหรอก
อุ้ยทำไมเพื่อน โอ้ดูสิดูสิสวยมากเลย
บอก
อาหารอยู่นะคะ อันนี้ อะอะไรอ่ะ หัวเราะอะไรคะ
อันนี้เราจะสั่งอาหารกันนะ
หัวเราะอะไร นี่มาดูเมนูกันเลย
เฮ้ย ลืมเอายำสาหร่ายเรามา
เมนูโอ
มากินได้ไง
้
อ๋อถ้าเกิดเอามาวาง
No
เมนูเมนูน่ากินทุกอันเลยดูสิ
เพื่อนกินอะไรคะเพื่อนมาเรียกอาหารก่อนไหม
เลือกเออเราเอาเอาสลัด
โอ้
อุ้ยน่ากินจังเลยอุ้ยเพื่อนเพื่อนพอสั่งอะไรคะ
แกเอาเป็นเซตอย่างนี้ป่ะสี่ร้อยของแก
มันจะอร่อย
แกกินแต่ปลาดิบแล้วพวกเรากินอันอื่น
ได้ได้ได้
เพื่อนพอสั่งอะไรคะ
อันนี้ไม่น่ากินนี่เราเอาอันนี้ดีกว่ามึงอันนี้เราเคยกินกัน
สั่งมาเลย
อะไรอ่ะ
จะอร่อยกว่า ยำสลัดทูน่า ยำสลัดทูน่าแล้วก็อันนี้อันนี้
มีอะไรพิเศษอ่ะ
ชุดเนี้ยพิเศษที่สุดแล้ว
ใส่ไข่แล้ว
สี่ร้อยห้าสิบเออ
ใส่ไข่พิเศษสุดแล้ว
แล้วก็เราก็จะเอาเอาเส้นหนึ่ง
วาน้ำเอาอะไร
มึงเขากินน้ำอะไรกันวะ
อุ้ย เดียว
อะไรอ่ะ
ใช่ปะ
เออกูเดี๋ยวกูต้องตามไปดูกูเห็นแต่เขาพาดพาดของเขาอะนะอะไรอ่ะ
อะไรนะ เบียร์น่ากินจังเลยอุ้ยทำไมเพื่อนกูหน้าขาวจัง
นักพระเอกดังพระเอกดังดังวะเนี่ยกลางร้านจอด
หรอ
มึงถ่ายให้กูบ้างหน่อย
กูเห็นเขาพาดของเขา
ได้ได้ตอนแรกกูไม่รู้หรอกว่าเป็นพี่เวียกูก็เลย
มันกลับกล้องไม่ได้
ใครวะใครวะ
มึงสวยไหม
ไอ้กระเทยมันก็เลยแบบ
หน้าดำว่ะ
ไปเขาเรียกอะไรนะไป
ไปพูดไป
ไปพูดปมดราม่า
อ่ะนี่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 เรามาสั่งอาหารกันนะคะขาวปะ
ว่า คนนี้ ว่าใครว่าใคร
เดี๋ยวไปปรับแสง
เมื่อกี้อยู่ตรงนั้นมันขาวมากเลยอ่ะ
เขาก็ไม่ได้เอ่ยเด้ว่าเป็นพี่เวีย
นี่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 
แต่มันก็เลยบอกว่า
นี่เราจะสั่งนี่เมื่อกี้เราสั่งชุดนี้ไปไปแล้วนะคะใช่ปะใช่ปะ
อดีตแฟนอดีตแฟนติดโควิด นะคะอะไรเงี้ย
ใช่เราเราเราจะสั่งชุด
ก็เลยรู้เลยว่า
ชุดนี้แล้วก็
นี้
ก็สั่งอะไรอีก
อ่ะพอแล้วเอาพดเอาอะไรเอาเด็ด
เรารีบสั่ง สั่งเราก่อนนะ
สั่งอะไร
มีหนึ่ง สองสาม ใส่กลมๆด้วยหน่อยนะสี่ ฮะ เส้น
โอ้เส้นเออเส้นก็น่ากินนี่เอาเอา
เอา
สั่งเลย
เอาไหน
หิวหิวมากเลยตอนเนี้ย กินกินหมด
มีญี่ปุ่นไหมคนนี้ญี่ปุ่นไม่เคยกิน
สั่งหรือยัง
ไม่อันเนี้ย
เราสั่งอันนั้นไงเฮ้ยเพื่อนสั่งเรากินได้หมดอ่ะ
สั่งอันนี้ไปแล้วเหรอ
ยังไม่สั่ง
ปลาทูน่าสั่ง
จะจะสั่งอยู่แต่เขายังไม่มา เอาเกี๊ยวเกี๊ยวต้องมีเกี๊ยวด้วย
อ่าเอาเกี๊ยวเกี๊ยว
เงิน
เออ
อ๋อมี
แดงเขียกเลยวันเนี้ย
แดง วันวาเลนไทน์มันก็คือสีแดง
แดงเฉียก แดงเฉียกเลยไม่ว่าแดง
แดงเขียกเลย
ไม่ใช่ไม่ได้มาแดงประเด็นเฉียกเฉียกเลยนะ
อ๋อค่ะ พี่แกแกไปกินบุ๊กเซ็ตอย่างนี้ก็ได้นะมึงมีชุดข้าวมีชุดพวกนี้ก็ได้
อยากไหมล่ะ
เอาไอ้นี้ ค่ะ
น้ำเอาอะไร
อ่าแล้วก็สลัดยำสลัดทูน่า
กินอะไรไม่ได้
สลัดทูน่า
หนูน่าสั่งแล้วไง
เอาอะไรอีกคะ
เออ กินแต่ปลาแซลมอนอ่ะ
มันไม่สุกอ่ะ มึงอะไรอีกไหม ตอนนี้มีอะไรบ้าง
นี่ก็เห็นจะไม่เป็นจบการเป็นขายเป็นขายก็ยังดีเป็นแบบหน้าคือสลัด
ตอนนี้มีสี่อย่าง
ตอนนี้หนึ่งมา กินกันไหม
สั่งมาแล้ว
เออสั่งอะไร
เอาเส้นไหมเอาเส้นไหม
ไปแล้วแล้วโอเคค่ะ
แค่นี้ก่อนเนาะ
อันนี้เอายังเอาไปแล้ว
เอาค่ะแล้วนะคะอันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
อยากได้
โกยากิ ทากายากิค่ะ นี่
มาแล้วมาแล้วโกโกวา
อะไรนะอะไรนะ
มาแล้ว เออมาแล้ว
มา
โกวาที่หนูอยากได้อะไรไม่รู้
เอาอะไรอะไรอ่ะ
ไม่เป็น
จ้าชุดโกโกวาที่ลูกอยากได้
เพ่นตัดมาที่จกวาจ้า
ตามได้แล้วจ้า จิ้มจ้าเออวาซาบิไม่มีไม่ต้องใส่หรอกค่ะ
ลูกค้ายอดทานถึงหนึ่งพันได้ฟรีพานาคอตต้าหนึ่งที่เป็นพานาคอตต้าสองสาวรสกับสตรอเบอรี่ต้องเป็นตัวไหน
เอาสตรอเบอรี่ค่ะ
อันนี้อันนี้ อันนี้จานมันดูเกลี้ยงๆไปแล้วนะคะ อันนี้คือคือเอ่อ ปลาปลา ปลาย่าง ปลาวาซาบิ อันนี้น่าจะเป็นปลาแซลมอนนะคะ นี่อันนี้ อันนี้เป็นยำทูน่านะคะ อันนี้ทีเด็ดเลยนะคะ เอ่มถ้าเรารวมกันแล้วมันจะเป็นรสชาติที่เข้มข้นมากกว่าก็เพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ นี่นี่เดี๋ยวเรากินให้ดูนะคะโอ้น่ากินไหมน่ากินไหม
น้องค่ะเขา เสียง ว่า มีเมนูไหนที่สั่งเราได้รวมไหมคะ ทำไมอ่ะเดี๋ยวจะสั่งอีกไม่
อร่อยมากเลยค่ะเหลือไปเลย อันนี้นี่คือ
ทาโกยากิ
ทาโกยากินะคะอืม คำโตๆเลยค่ะ ถ้าถ้าเราอุ้มอ้ำหมดคำหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ได้เขากินอ้ำคำเดียวเลยอ้า
เออเราเขิน
กูมาไปเฟิร์นมากเลย
อร่อยมากเลยค่ะ
มันสวยเลยตอนแบบไปเฟิร์นก็แบบ
อันนี้
สวยมากค่ะอีกเรื่องหนึ่งก็เหมือนชอบ
หมี่
สวยแบบ
นี่คือผัดหมี่ญี่ปุ่นนะคะนี่
เป็นเหมือนใช่ไหมยังไงนี่แหละ
ใช่ค่ะผัดหมี่ญี่ปุ่น
แต่ไม่
ผัดหมี่ญี่ปุ่นฟูจินะคะนี่
เออประมาณช่อน
ใน แม่กูอยากได้
เอา
เด็กมันมันสวยอะมันแบบมันดูมีมารยาทเด็ก
เออ
อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอเซตต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามา เดี๋ยว
นี่วันนี้วาเลนไทน์นะคะ
Happy Valentine's Day ค่ะ
เราก็มากินมากินข้าวฟืนบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย Happy Valentine ค่ะ
ถ่ายรูปใส่แมสกันหน่อย มาถ่ายรูป
Happy Valentine's Day นะ